สวัสดีครับ มื้อนี้มีกับข้าวแซ่บๆ กับแกล้มกะเด็ดมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูต้มพุงปลากระพงเด้อครับ เฮ็ดง่ายๆ จวดๆ ครับพี่น้อง อันดับแรกก็ตั้งน้ำใส่เครื่องต้มยำเด้อครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศครับ หอมแดง เฮาก็ใส่ผงนัว ผงปรุงรสครับพี่น้อง ตามมาก็เกลือนิดหน่อยครับ ตามด้วยน้ำปลา ต้มจนน้ำมันเดือดพุ้นเด้อครับ เฮาจั่งเอาพุงปลาลงครับพี่น้อง ส่วนพุงปลาก็ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยครับพี่น้อง พุงปลากระพงนี่แบบใหญ่ครับ นี่ครับ ผู้ใดย้านมันขมก็เอาบีออกจักหน่อยเด้อครับ ดีปลา ต้มจนน้ำมันสุกแล้วครับ ระหว่างนั้นเฮาก็คอยตักฟองออกครับพี่น้อง ต้มพุงปลานี่สิมันหลายจักหน่อยเด้อครับ พอถ้าพุงปลาสุกแล้วผมก็สิใส่พริกเด้อครับ พริกเฮาตำพอแตกๆ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่นจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยผักชี ผักชีฝรั่งซอย ต้นหอมซอย แล้วก็ใบกะเพราครับพี่น้อง คนๆ ให้เข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งเด้อครับ แซ่บครับพี่น้อง ขนาดบ่ทันใส่มะนาว ตัดมะนาวนิดหน่อยก็ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมจวดครับพี่น้อง จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมาจวดนำกันครับ